ช่วงเข้าแก๊ปบวกบวก ครับเชิญครับเชิญครับเข้าแก๊ปบวกบวกครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ลูกเขาบอกว่าให้เปิดประตูออกมา
ครับเป็น bellboy
ในยามแรกเริ่มของรายการ
ใช่นี่มันเป็นเข้าแก๊ปบวกบวกจะสวัสดีอะไรกันอีก
<laughs>
แหมน่ารักจริงๆเลยโผล่ออกมานี่ไปได้อะไรมาครับพ่อ อ๋อเป็น
โคย่อ
เบิร์กลี ย์
Conservatory of Music ครับ
อ๋
Berklee International Network เข้ามาแจกไว้ที่นี่ก็เลยหยิบมาดูเป็นเรื่องราวของวงการดนตรีของคนที่ศึกษาอยู่ที่
อ
Berklee
ฮะ
ที่บอสตันครับ
วันนี้เข้าแก๊ปบวกบวกของเรานะครับยังอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ที่นี่ครับ Saxophone Pub and Restaurant ครับสถานที่ที่อยู่คู่กับกรุงเทพมา ยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ ยี่สิบแปด
คู่กับ เหล็กกุชาบอันใหญ่ที่สุดในโลกครับ
และกูจะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะใช่ไหมวันนี้คือวันที่ปีที่
ใช่เลย
ยี่สิบแปด แล้ว
ใช่
โอ้โห ที่นี่เองนะครับยังมีเรื่องราวอะไรเยอะมีเรื่องราวของศิลปินที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมเองได้รู้จักกับเขามากขึ้นด้วยในสัปดาห์นี้
เช่นเคยนะครับ เราเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่านักดนตรีหรือนักฟังเพลง ย่อมจะหาสถานที่ที่มันเหมาะสมที่ทำให้พวกเขามีความสุข คนเล่นดนตรีก็มีความสุข คนฟังก็มีความสุขเพราะฉะนั้นสถานที่ที่จะรองรับตรงนี้ได้
คนดูก็มีความสุข
Saxophone Pub and Restaurant แห่งนี้เลย มาดูตอนสองกันวันนี้ครับ
There is a house in New Orleans they call the Rising Sun, and it's been the ruin of many a poor boy. But I know I'm one. My mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. My father was a gambling man down in New Orleans. The only thing that a gambler needs is a suitcase and a trunk. And the only time that he's satisfied is when he's all drunk. So mother, tell the children not to do what I have done. Don't spend your lives in sin and misery In the house of the rising sun.
สี่ทุ่มครึ่งแล้วคุณผู้ชมครับ เข้าแก๊ปวันนี้เป็น night scene นะฮะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเพราะว่าลูกเพิ่งเสร็จงานจัดรายการวิทยุแล้วตอนนี้มี
<laughs> ครับเลยพุ่งมาเลย
นกอยู่ด้วยชีพชนกศรียามาศผมเชื่อแน่ว่าคนฟังเพลงในเมืองไทยรู้จักกันดี
ครับ
วันนี้เลยตอนนี้เลยได้ได้ได้แมปมาช่วยครับเอาลูกชายมาช่วยสัมภาษณ์ต้องลุมฮะต้องลุมคนนี้ต้องลุม
สุดๆแล้ว ต้องลุมเลยครับสวัสดีนะครับ
ครับดีครับสวัสดีครับ
ที่ต้องลุมเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนะครับ
พี่นกครับ
เพราะว่าแซกโซโฟนเนี่ยมีอายุของ
ยี่สิบแปดปีวันนี้
ผับแห่งเนี้ย แต่ว่า
พี่ชีพชนกเล่นอยู่ที่นี่พี่นกเล่นที่นี่ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ใช่ครับ
เพราะนั้นต้อง
โอ้โ
ถูกต้องครับ
ลุมสองคนนะ
ห
จัดเลยครับเชิญเลยครับเชิญ
<laughs>
เอาเลยครับ
เรียกว่าเป็นเป็นคนเดินเข้ามานี่ต้องเห็นหน้าพี่ลอยมาเลยหรือว่านึกถึงแซกโซโฟนเนี่ยต้องเจอพี่ตอนช่วงหัวค่ำก่อนในการที่จะ
ครับใช่ครับใช่เลยครับ
เป็นด่านแรกด่าน
ตอน
ด่าน
แรก
แรก
แรกครับ
ด่านแรก
ในการที่จะแบบ warm up build บรรยากาศ
ใช่
ครับ
พี่นกเล่นที่นี่มายี่สิบเจ็ดปี
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเวลาเดิมเลยไหมครับที่เล่นมาส่วนมาก
เวลาเดิมครับ
เวลาเดิมเลยนั่นคือ
ครับเวลานี้ครับ
หนึ่งทุ่มครึ่ง
หนึ่งทุ่มครึ่งถึงอ่าสองทุ่มครึ่งชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวแล้วก็เล่นทั้งหมดห้าวันด้วยกันมาครับ
ห้าตอนอ่าช่วงนี้ห้าวันพุธถึงอาทิตย์
พุธถึงอาทิตย์นะฮะ
อ๋อ
ครับผม
อะไรที่ทำให้พี่อยู่ที่นี่จนถึงยี่สิบเจ็ดมันมันต่อกันมาเรื่อยๆหรือมันผูกพันขอขอเริ่มจากวันแรกๆเลยได้ไหมครับพี่
โอเค วันแรกๆนี่คือผมผมมาหางานเล่น folk song
ครับ
ผมก็เดินมากับพี่คันชิตมโนเพชรก็เดินมาสองคันแบบหางานไปเขาเป็นอ่าพี่คันชิตเขาได้อีกร้านหนึ่งผมมาได้ร้านนี้เพราะว่า
อืม อ่าฮะ ฮะ ครับ
คนที่เขาเล่นอยู่เขาออกพอดี
อ๋อ
<laughs> คนที่ออกไปนั่นเป็นพี่โอทีชัยเดชมั้งทีชัยเดช
อ๋อทีอ๋อโอที
อ๋อ พี่โอที่ชัย
อ่า
โอทีเล่น
เดช
อ่าแค่นี้ครับครับ
เหมือนกัน ใช่
ผมก็ฟุก <laughs> ฟุกนี่ก็ฟุกเนี่ยก็ก็คือได้ได้งานมาจากวันนั้นถึงวันนี้ก็เล่นเล่นจนถึงวันนี้ครับ
อืม
โอ้โหต่อเนื่องมาเลย
ไม่นกถามจริงๆเลยนกเนี่ยนะครับเรารู้ดีว่านกชำนาญนะครับแล้วถนัดแล้วก็รักในวิธีการเล่นแบบ
ครับ
fingerstyle ของจะแต่หมายความว่านกเล่นอย่างอื่นบ้างไหมเป็น band เล่นกีตาร์ไฟฟ้าเป็น band เป็นวง
อืมมีครับ
ในช่วงเวลามีบ้างไหมมีช่วงไหน
มีมีครับ ก็มีช่วงสักยี่สิบยี่สิบปีที่ครับก็
ทำวงกับใครบ้าง
มีวงกับชื่อวงอ่า Charcoal Grey Band
Charcoal Grey Band นะครับ
เอ๊ะ
แล้วก็ชาโคพี่
Charcoal ถ่านเงี้ยใช่ไหม
ผมแบบคุ้นจังเลยอ่ะ
ใช่ พี่ก็เคยไป
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นน่ะตรงแถวเพลินจิตอ่ะ
เพลินจิต ใช่ครับ
เป็นร้านเหรอฮะชื่อนี้
เป็นร้านเป็นเป็นผับชาโค
ชาโคเกรย์
อ๋อ
เออ
แบนด์
ผมเคยไปกับคุณมาโนชพุตาน
ใช่ครับพี่ซันนะฮะ
เออแล้วขึ้นไปแจมกัน
ใช่
อ๋อเห
ด้วย
น่าจะขึ้นพี่ขึ้นไปด้วย
รอเหรอ
เออ
โอ้โห
อ๋อนั่นเหรอฮะแล้วแล้วแล้ววงอื่นๆล่ะ
ครับ ไม่มีครับก็คือวงผมมีวงเดียวที่มันมาอาชีพก็คือวง Charcoal Grey Band แล้วก็ถัดไปก็คือวงเดิมครับแต่ย้ายที่ไปเล่นที่ล็อกโฮมที่ทองหล่อ
อืม
ก็ใช้ชื่อว่าวงบอลลูนครับ
แล้วตอนนั้นคือพี่ชิพนกก็ก็เล่นกีตาร์เหมือนเดิม
อ๋อคุณอยู่กับโจ้เหรอ
ใช่ครับเล่นกีตาร์
แต่เป็นไฟฟ้าไหมฮะหรือ
ไฟฟ้าเล่นคอร์ดครับ
อ๋อเล่นเป็นคอร์ด
เป็นเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
ครับ
วงบอลลูนคือวงที่เล่นที่งานที่
ก็คือที่หัวหินเหมือน
หัวหิน หัว
ครับ
กันอ่า
หินเหล็กไฟทุกปีอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนกก็เคยเล่นกับวงนี้มาก่อน
อ๋อ
ครับเล่นเพลง
กับกับบอลลูนแบนด์เนี่ย
ครับเล่นเพลงร็อกครับร็อกคลาสสิกร็อก
เป็นร็อก
คลาส
คลาสสิกร็อก
อ๋อคลาสสิกร็อก
สิกร็อก
ครับกับเจ็ดกับพวกเพลงพวกเจ็ดศูนย์นะครับ
อ๋อ วันนี้ล่ะ
ผมออก
คิดอยากจะไม่วันนี้ถามถามอารมณ์เฉยๆว่าแบบถ้ามีคนไปชวนไปทำวงแล้วเล่นเพลงในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ครับ
band อย่างเงี้ยนกยังอยากจะเล่นอยู่ไหม
ไม่อยากครับ
เพราะว่า
ไม่
เพราะว่า อ่าเล่นมาเยอะแล้วก็ก็จริงๆก็ผมเป็นคนชอบเพลงโฟล์กมากกว่าครับ
อ๋
ชอบเพลงโฟล์กชอบอะคูส
อ๋อ
อ
ติกเล่นเงียบๆอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม
แต่อันนั้นก็ดีชอบก็ยังฟังอยู่ทุกวัน
พี่นกครับคนที่ฟังเพลงของพี่เนี่ยส่วนใหญ่ผมว่าเขาจะ
ครับ
อ่ามีมีภาพมีมีเรื่องของจินตนาการกับ sound ดนตรีของพี่ที่เขาบอกว่าผมเคยได้ยินหลายๆคนพูดเพื่อนๆพูดว่า sound กีตาร์พี่มันเคลียร์มันชัดเจนแล้วมันบวกด้วยลูกเล่น ที่มันแบบมากมายแพรวๆจริงๆเลยนี่นี่ผมว่าคงจะเป็นเสน่ห์ที่ทุกคนได้แบบติดใจกับพี่แล้วก็ได้ตามมาจนถึงทุกวันนี้ อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์ของพี่ในการเล่นเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อชอบที่จะเล่นในรูปแบบไหนพี่การที่จะแบบ improvise ไปหรือว่ามันมันมันจะอยู่ที่จังหวะของแต่ละอารมณ์ของคนมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
sound ที่พี่ได้ได้เลือกใช้อะครับ
ก็คือต้องเท้าความไปถึงก็ก่อนที่ผมเป็นมาคือว่าผมผมมาจากโฟล์กโบราณ
อ๋อครับ
ก็คือก็คืออ่า ก็เลยเวลาผมทำเพลงออกมาเนี่ยก็จะติดสไตล์แบบนั้นพวกเล่นเป็น ragtime พวกเป็นคันทรีอะไรบ้างจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
ครับครับ
แล้วก็ พอมาอ่าเล่นไปสักพักเนี่ยผมก็ไปบ้าพวกเล่น fingerstyle อยู่พักหนึ่งพวกแบบมีเทคนิคอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ผมก็เอามาผสมกัน
อ๋อ
ครับแบบนั้นจริงๆผมไม่ได้เก่งอะไรก็คือว่าเอามาเล่นผสมกันแล้วก็ถ้าคนเขาชอบก็ก็ก็ดีใจด้วย
เนี่ยมันเลยกลายเป็นสไตล์พี่ที่ว่า
<laughs> เออ
บวกด้วย folk แล้วก็มี fingerstyle บวกเข้าอ๋อเป็นเทคนิค
ใช่เป็นเทคนิคเข้าไปครับครับ
ฮะ
อ่าฮะ
นี่ก่อนจะลืมนะพอดีรู้มาว่านกเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ครับ
ใช
ครับแม็ป่
ครับ
เราคุยเขาเรื่องนี้หน่อย
แฟนๆหรือว่าผมว่าคนที่เล่นดนตรีเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่อยากจะเห็นสไตล์การเล่นที่เป็นแบบเป็นเอกลักษณ์จริงๆของพี่นกเนี่ยจะได้ดูเมื่อไหร่ครับพี่
ครับ ก็ผมจะมีคอนเสิร์ตอ่าวันที่สองมีนาคมวันอาทิตย์วันอาทิตย์ครับวัน
สองมีนา
วันอาทิตย์
อาทิตย์
วันอาทิตย์ด้วย
ที่สองมีนาคม
ครับ ประมาณเล่นหกโมงเย็นแล้วก็แต่งานจะเริ่มบ่ายสองจะมีกิจกรรมข้างนอกมีอาหารขายมี คือเหมือนเป็นงานเล็กๆอะไรเงี้ย
อ่า
มีประมูลกีตาร์มีอะไรนิดหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เป็น
ก็ เป็นคอนเสิร์ตของผมตั้งแต่ชุดหนึ่งถึงชุดเจ็ดนี่ครั้งแรกเลยในชีวิตเลยครับ
โอ้โห อ๋อนี่ครั้งแรกเหรอ
นี่ครั้งแรกในชีวิตเหรอฮะ
ครับ
ว้าว
เอฟแฟนๆของเข้าแก๊ปสงสัยจะต้อง
ต้องแล้วนะฮะ
สองมีนาคมใช่ไหมฮะ
สองมีนาคมนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ด้วย
ครับ วันอาทิตย์ด้วยครับ
อ่า
ตั้งแต่บ่าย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 
ที่ แต่งานจะเริ่มประมาณบ่ายสอง
บ่ายสอง
ก็จะมีอาหารมีมีมีออกร้านข้างหน้าครับก็ไปได้ไม่เหงา
เป็นเหมือนงานแฟร์แบบสนุกสนุกให้คนมา
ครับสนุก
ตั้งแต่
เดินมาดู
ครับครับ
บ่ายแบบดื่มกินกัน
ของ
อ่าครับครับครับ
ไปอะไรเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าไปสถานที่อะครับ
หกโมงเข้าครับ ก็ศูนย์วัฒนธรรมห้องเล็ก
อ๋อหอเล็กหอเล็กอ่าฮะ
ห้องเล็กหอเล็กครับ ก็จองบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 facebook dot com slash classy fan club ก็ผมออกเทปมาประมาณ สิบแปดกับยี่สิบ ปีแล้วครับตั้งแต่ชุดหนึ่งชุดเพลงพลาย แล้วก็ล่าสุดก็คืออ่า
อ่า
Cordial Tribute to จรัญมโนเพชร
อ๋อ
อืมคือเป็นการเอาเพลงของ
อ่าชุดล่าสุดพี่จรัญ
พี่จรัญมา tribute อีกทีหนึ่งแต่เล่นเป็นในสไตล์ของพี่นกเอง
ครับ Tribute ครับใช่ใช่เลยครับ
หมายความว่าในคอนเสิร์ตนี้จะรวบรวมเอาบทเพลงต่างๆเนี่ยทั้งเจ็ดชุดเนี่ย
ครับหนึ่งถึงเจ็ดเลยครับ
มาให้ได้ฟังกัน
ครับ
โอ้
แขกรับเชิญมีใครบ้างพอบอกได้ไหมครับ
ครับ บอกได้ไหม
ได้ได้ได้
จะดีเหรอครับ
<laughs>
<laughs> ก็คือมีปฐมพรครับแน่
โอ้โห
อ๋อพายอ่ะ
ๆก็คือเขาเขาเป็นคนชักชวนเข้าวงการพูดอย่างนี้ได้ไหมคือเป็นเป็นคนให้ผมทำเทปชุดแรกคือเอาเพลงเขามา cover แล้วก็เป็นทำเป็นบรรเลงเป็นอะไรบ้างปฐมพรเป็นคนจุดจุดตรงนี้ขึ้นมา
อ๋อ จุดพายปฐมพร
อ๋อ
ปฐมพรมาแน่ๆครับมาแน่ๆคนนี้มาแน่ๆเขาเขาเป็นเหมือนทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งเขาเป็นทุกอย่าง
โอ้โหมาพายคนหนึ่ง อ่าฮะ ผมกับเขานี่ก็เคยเจอกันยุคที่เขาเจอคุณนั่นแหละ <laughs> แล้วผมกับเขาไม่ได้เจอกันนานมากๆ
มาแน่ๆครับคนนี้
มาแน่ๆผมว่าคนที่เป็นแฟนทั้งเอ่อพี่พรายเองแล้วก็เป็น
เออ
ครับพี่ปลาย
ทั้งแฟนพี่นก
แล้ว
มาแน่ๆครับ
ผมว่างานนี้
คนอื่นๆ เกสคนอื่น
อ่าเอาผมบอกไปเลยเฉพาะรายการนี้แล้วกันนะครับ
ๆเออ อ่าฮะ
ก็คนที่เป็นคนที่เป็นไอดอลในในการฟังเพลงสากลในการเล่นเพลงสากลของผมครับคนแรกครับภูสมิงนอสวรรค์
อืม
เขาที่เขาเอ่ยชื่อมันนี่คือคนที่แบบว่าเป็นในทางนี้ของเขาทั้งนั้นเลย
ครับ
ยังเหลืออีกไหมครับพี่ยังมีอีกไหมฮะต้องเก็บยังมียังมี guest ที่จะมาในงานนี้
มีมีครับมี
ขออุบไว้หน่อยขออุบไว้หน่อยขอ
พอละพอละ
อ่ะ
อุบไว้หน่อย
ผมว่าโอ้โหแค่สองคนที่มาตอนนี้ผมว่าใครที่ดู
พอแล้วพอแล้วผมไม่นี่
เออจะว่าพายกับภูสมิงนี่ก็แบบเออสุดยอด
เข้าแก๊ปอยู่อาจจะแบบ ฮะ
ก็ยังมีอีกครับยังมีคนหนึ่งแต่ว่า
แล้ว
เก็บไว้เถอะครับพี่อย่าไม่ต้องบอกหรอกครับ
ไม่บอกไม่บอก เก็บไว้อีกหน่อยนะครับ
โอเคนะครับสองมีนาคมศูนย์วัฒนธรรมนะครับหอเล็กนะฮะงานมีตั้งแต่บ่ายสอง
สนุกสนุก ครับ ครับก็ บัตรราคาบอกบอกไว้ในตรงนี้
บอกเลยครับ
ได้เลยได้เลย
บัตรราคา
ได้ครับ
อ่ามันสี่ร้อยที่แล้วก็บัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็คือมีแถมซีดีด้วย
แถมซีดีด้วยฮะ
โอ้
เอาหล่อไว้ก่อนเอาหล่อไว้ก่อน
ครับ เอาหล่อแล้วกันเอาหล่อ
ได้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 
แถมซีดีชุด Realistic ซึ่ง
realistic
remaster เป็นชุดที่สี่ของผมซึ่งชุดนั้นมีไม่มีแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ อ่า
limited ไหมครับพี่มีจำนวนแบบจำกัดอะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับผมว่า
limited แน่ๆครับ <laughs> ครับ
ว้าว
ก็ใครที่ซื้อก็จะก็จะได้ครับก็คือค่าไปถึงไม่รู้จักเพลงก็ถือว่าได้ช่วยกันเพราะว่าสี่ร้อยที่เองครับ
อุดหนุนกันฮะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอ้เท่านั้นเอง
คนละคนละคันนั้นเองครับ
คุณผู้ชมครับผมว่าเป็นคอนเสิร์ตที่
ได้ขอให้หมดโดยไวครับพี่
เขาขอบคุณมากครับ
exclusive จริงๆนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีด้วยกันหรือว่าเป็นคนฟังเพลงก็แล้วแต่นะครับคุณจะฟังเพลงแนวไหนก็แล้วแต่แต่ในสไตล์ของชีพชนกเนี่ยผมว่าทุกคนรับได้นะครับเป็นสไตล์ folk fingerstyle ที่น่าฟังมากๆและโอกาสแบบนี้ก็ รายการเข้าแก๊ปอยากจะขอเชิญชวนแฟนๆทั้งหลายนะครับวันที่สองมีนาคม
ใช่ครับแล้วแต่ถ้าเกิดอดใจไม่ไหวมา warm หูก่อนที่นี่ได้แซกโซโฟน
ได้ครับแต่ที่นี่ก็เล่นเพลงเพลงเพลงฝรั่งนะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเพลงฝรั่งใช่ไหมไม่ใช่เพลงของพี่เองแต่ว่าก็มาดูสไตล์การเล่นของพี่ได้
ครับ ครับ ได้ได้ครับใช่ครับ
ครับวันพุธจนถึงวันอาทิตย์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม
ใช่ครับ
ที่แซกโซโฟน
อ่าโอเค
ครับผม ครับผม
ครับยังไงติดตามใน Facebook แล้วกันนะฮะสำหรับ
ได้ครับ
โอเคยินดีมากครับวันนี้ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
คอนเสิร์ต ขอบคุณมากเลยครับพี่นกครับ
เป็นวงดนตรีที่แบบผมบอกได้เลยบอกว่าจาก ปากต่อปากเยอะจริงๆแล้วที่เนี่ยปากต่อปากเยอะมากๆครับเพราะว่านอกเหนือจาก
ครับผม
นักฟังเพลงในเมืองไทยแล้วผมเชื่อเลยว่าผมมาทีไรผมเจอแขกต่างชาติเยอะมากๆแล้วเคยถามเขาว่าเขารู้ได้ยังไงส่วนมากปากต่อปากซะส่วนหนึ่ง
อืมครับผม
นอกเหนือจากนั้นก็เป็นพวกเว็บไซต์หรือว่าที่ได้รู้รับรู้กันทางอินเทอร์เน็ตแฟนๆทั้งหลายมาวันนี้
ครับ ครับผมครับ
เจ อาร์ พี มีอายุอยู่กับที่แซกโซโฟนในสิบปีผมว่าจะต้องมีเรื่องราวอะไร
ครับ
ที่เป็นสิ่งที่ประทับใจอย่าบอกว่าไม่ใช่ประทับใจอย่างเดียวขำขำฮาฮาแปลกแปลกหรืออะไร
อืม
เราอยากให้โจ้กับไมค์ลองลองนึกและเล่าให้เราฟังสักคนละเรื่องครับเราอยากรู้เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่ที่ยังจำได้ไม่ลืม
ถ้าผมผมประทับใจนะครับ ประมาณก็ประทับใจทุกครั้งนะครับถ้าลูกค้าเข้ามานะครับ
ครับ <laughs>
แต่แบบประทับใจสุดๆก็คือมีนักดนตรีท่านหนึ่งมา เป็นดุริยางค์ของอเมริกาหรืออเมริกันนะ
น่าจะเป็นอ่าทหารเรือวงวงบิ๊กแบนด์ทหารเรือ
อ่
ผมเป็นหาเรือนะครั
ของอเมริกา
า
บ
ของอเมริกาอะไรประมาณนี้ครับ
เหมือนเขาจะตั้งใจมาหาเราเลยเพราะเขาจะหอบโน้ตมาด้วย
อ๋อ โอ้โห
เพื่อจะมาแจมวงเรา
โอ้โห
เขาก็อีกที่สำคัญที่ผมประทับใจคือเขาเป็นมือกลองด้วยโอ้ผมประทับใจแล้วเขาก็หอบโน้ตมาเลยนะ
ครับ หอบโน้ตมาเลยเหรอ
หอบโน้ตมาจากอเมริกาเลย หอบโน้ตแล้วก็มาผมอยากแจมกับพวกคุณมากเลยแล้วเขาก็มาตั้งตึงตึงตึงพวกผมก็เริ่มเครียดละเจอโน้ตครั้งแรก
หมายความว่าเขาอยากจะเล่นเพลงของเขาที่
เล่นเลย
ใช
เขาตั้ง่โดยเขาเอาโน้ตของทุก
ใช่ถูกต้อง
มาวางให้
ทุกเครื่อง
ทุกเครื่อง
มา
ให้เล่นเลย
ง่ายเลย
โอ้โห
ทุกเครื่อง
แล้ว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 คุณได้คุยไหมว่าเขารู้จากสถานที่นี้มาจากใครที่ไหนยังไง
ผมว่าเขา มีคนแนะนำมาใช่ไหม
น่าจะแบบปากต่อปากที่บอกครับว่าอ่าผับที่ไหนในกรุงเทพที่เล่นสดแล้วมีวงอะไรบ้างก็อ่ามีบิ๊กแบนด์เขาอาจจะสนใจอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ อืม
อ๋อ
ใช่ครับแล้วเขาก็เอามาวางเลยนะมาวางให้ผม
แล้ววันนั้นแจมมานานไหมกี่กี่เพลงอ่ะ
โอ้ยน่าจะสองสามเพลงแล้วมั้งครับ
สองสามเพลง
ใช่ครับเพื่อนเพื่อนผมเครียดกันทั้งนั้นเลยโน้ต
<laughs>
เป่าแต่ก็โอเคจบ
มันก็มันสบายอยู่แล้วเพราะพวกนี้ก็มันแบบพวกคุณดูโน้ตก็เล่นได้สบายอยู่แล้วมันมัน